สวัสดีค่ะ เว้ย ลืมหนังปก เปิดร้านแล้วจ้า
ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากโปรดฟังให้ดี ขั้นตอนการตำบักหุ่งมันบ่ยากโปรดฟังให้ดี
อุ้ยมันดูบ่เนี่ย เฟซบุ๊กสิบอกบ่เนี่ย เสียงชัดบ่พี่น้อง เสียงชัดบ่ โอเคค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไว้อีหวะ ลูกค้ากันไหมนะเขาเนาะ อาเสียงหน่อยนะคะ มาค่ะมาเปิดร้านแล้วเจไฟมาแล้วเปิดร้านรอบดึก เปิดร้านรอบดึกเปิดร้านรอบดึก ยินดีต้อนรับลูกค้าทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝาหมูจะเข้าก่อน ซ้ำซ้ายลูกค้ากำลังจะเข้าร้าน
จ้า มาจ้ามากินตำบักหุ่งด้วยจ้าเปิดร้านแล้วเปิดร้านมื้อแรกหลังจากที่ปิดร้านไปตั้งโดนตั้งนานตั้งโดนที่นั่นที่พี่น้อง ชัดแล้วใช่ไหม ค่ะหลังจากที่เปิดร้านปิดร้านไปโดนแล้วก็มาเปิดแล้วพี่น้องเจ้าแม่ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวแม่ออกใช่ไหมนี่ นี่รีบบอกรีบบอกแม่ออกใช่ไหมวะดูสิ
เอาออก
จะบอก เจ๊เอา
แม่คือเฮ็ดแม่เทีย
โอ้แล้วก็เฮ็ดจริงแท้
แล้วพาเอาแม่ก็ไปเอาแม่เอาแบบนี้
สวัสดีจ้าลูกค้าขอร้านมาเลยจ้าเด้อเปิดร้านแล้วเด้อจ้าเขามานั่งขานั่งควายจะเข้าเด้อ เดี๋ยวฝานมะละกอแป๊บนึงนะคะ เอากับแม่ค่ะเนาะเปิดร้านแล้วจ้ามาเลยจ้าเปิดร้านแล้วยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านด้วยจ้าเด้อร้านนี้สูตรปลาแดกแซ่บเลยแซ่บนัวแซ่บนัว เปิดบริการแล้ว มาเลยค่ะ
เอา
สวัสดีจ้าเชิญค่ะที่ไหนเลยค่ะคุณพี่
ก็จะว่าเก่งไปแล้วหญิง
เอากระเจ๊งก็ว่ากลับมาเปิดใหม่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาเรียกร้องหลายว่าอยากให้หนูกลับมาเปิดไหมพี่
ได้ยินข่าวว่าเขาซาว่าเธอเอา แบบปลาแดกพระบิดาไม่ได้เขาก็เลยเศร้ามันบอกเธอก็เลยขายไปเธอเลยเจ๊งมันบ่นี่
หุบปากนะอีแก่
เอา
ร้านจะไม่ใช้ปลาแดกพระบิดานะ
กันน่ะฉันเอาอีไผ่มันก็จะปลาแดกพระบิดาเนาะยังมาเขาซาเบิดไปเธอเขาก็เขาเจ๊งเนาะ
ผู้ใดเป็นคนบอกว่าจะไหมปากมันเดี๋ยวนี้
อันหัวหน้าวงแสงทอง
เจ๊
เออ อุ้ยฉันอะไรฉันอยากกินตำบักหุ่งฉันไม่ได้กินตำบักหุ่งเธอดูละหญิง
ฉันน่ะปลาแดกก็แซ่บปลาแดกไม่ได้
เธอพาใจไรแล้วมันบอพาใจไรแล้วมันบอ
พานอะไรแล้วฉันต้มพานอ่อย่อเบิร์ดทุกโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวเด้อพรุ่งนี้ก่อนอย่างที่บอก
บอมี่ค่ะปลอดภัย 100% เสียงมันกล่องเนาะมันกล่องไปน้ำกันเบิร์ดทุกหมอง
ปลอดภัยเด้อ มัน ห้องมันยังไง
เออ
ห้องถ้ามันติดแอร์ห้องตำบักหุ่งถ้ามันติดแอร์
โอ๊ยไม่ได้กุ๊กกูนะคะลูกค้ามากินแต่บะหมี่ไม่ได้มานั่งฮอนแดดฮอนฝนเด้ไปนั่งก้อนคุณ
เออ โอ้ยเดี๋ยวหญิงตอนห้องเธอขึ้นขอหลอดแกแหละที่จะยิงนะ
มันหยัง เอาบะแมนไม่ได้สวนข้างหลังตัวพี่จ้า
เอาบอกโอเคแล้วฉันนั่งถามก่อน
มาสู่ของทางร้านนะคะ
เธอที่ถามอย่างแน่
ฮะโอ้หลายตามไหม
เอา
มีตำป่าตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วตำปลาร้า
ใส่มาเต็มโต๊ะกับไฟไม่ได้สุดคนหนึ่งทำไม
ฮะ เสร็จแล้วพนักงานเสร็จแล้ว
โอ๊ยนี่ล่ะเปิดร้านแม่ว่ากัน ฉันเอาตำนี่ตำอย่างแน่
เจ้าตำยังไง
นี่ตำทะเลบอ
มีจ้าตำทะเลก็มีจ้า
เออ ขอลองให้เก็บของร้านถึงมาใส่โคมกันเด้อ
บ่มีทางหรอกฉันเป็นคนสุขอนามัยพระไม่ขนาดนี้
เออ
เป็นอะไรเขาเหม็นเขาวางไหนเนี่ยอุ้ยนุ่มของเราของพี่บ่เว้ยเกือบออกเลย เกือบออก
เธอใส่ถึงให้
ลูกค้าแห่งหลายอยู่
เอาตำไทย
ตำไทยมันบอ
ของฉันก่อนเด้อของฉันก่อน
ใส่มึงมึงก็แดกตำไทย โอ๊
ฉันคือตำไทย
ย
เอาตำทะเลไปเลยค่ะ
ได้ค่ะเผ็ดไหมคะแม่
เอาเผ็ดมาก
จะเผ็ดหลายเด้อ
เอาเบิร์ดช่วยแล้วนะ
โอเค
โอ้ยฉันสิแสบด่า
เนี่ยก็
ฉันสิแสบด่าแล้วเผ็ดอะไรเด้อ
พอแล้วก็เราเสียเควเหมือนกัน
โกกีกินเผ็ดกับพวกยังบอก
เป็นยังแน่
เขามีแฟน
อ๋อ
เอาไปแต่ฉันเก็บใส่เบิร์ดไป
เอามันจึงแซ่บแน่ สูตรทางร้านของห้องนี่คืออร่อยมากผมต้องห่วงด้วยจ้า
บ่บิดก่อน
บ่เด็ดขวนจ้าเดี๋ยวมันจะเสียรสชาติไหมหนูเข้าใจบ่
หัวนมไม่ขาดก็ตั้งดีเลยสู
เฮ้ยเบิร์ดออกแล้วบอก
ก็ห้อนเติม
เอาไม่ใช่น้ำไผ่กับมาติมัน
อย่าใส่บักเขือหลายเด้อหญิง
เป็นยังคะ
มันส่งแบบแป้นๆ
โอ้หรอโอเค
อ๋อ
โอ้ยนางที่ซื้อในยะแตงไม่ขาอะไร
มา ไป
อีหยังค่ะ
มันคือมันไม่เขียงห้องปาด
โอ้ ย
มันคือปาดได้ตัวสั้น
ชีวิตจริงมึงปากก้อนหินปุระยามึง
กับปาดใส่หัวโคกข้างนั่นโคกอะไรตัว
โอ้ย จะมาสำอ่อยอยู่นี่
ที่ผู้อื่นเห็นแต่ของกินนั่นตีนั่นตีนี่
บ่ได้บ่ได้ร้านชนิสาคาเจไรอยู่เดียวถุงมือถึงกับมีแต่บ่ใส่ซื้อ
มอไซค์
บูซ่าไปอ่ะ
มาดาม เจ็บไปเรื่องขึ้นต่ำด่วนนะแม่
ยี่หลี
เอามีแต่พี่บอดี เปิดร้านมือแรกแห่ไพ่เจแน่
ผงชูรสใส่หลายอยู่บ่แม่
บอหลายค่ะ
ไปไปไป
รับตาก่อนค่ะลูกค้ารับตาค่ะสิรับบอ
ไปยัง
ไป
ไปยังก็ต้องรับตา
เธอสิใจอย่างไรกระซังฉันขออันเดียวเดียวสู้รถ
ผงชูรส
อย่างคะ
ผมจะให้หน่อยดู
บอได้ใส่เลยค่ะฉันบอได้ใส่แต่ฉันว่าใส่กับรถมือเดียวหัวเธอน่ะเสียมันใจยังว่าฉันเสียวงลมหัวเธอ
การอะไรหญิง ฉันขออย่างเดียวสู้รถจะใส่หลายฉันไปไกลแล้วยี่หลี
แมนบอเธอรับตาว่ารับตาเพราะว่าเราจะมินิมิตอร่อยดีรับตาค่ะ
เออ เดี๋ยว
อีหลี
เลยนิดนึงหัวน้องออกอีกแล้ว
ใส่
นั่นดิ
บททำบอนี่
อ่ะรับตา
เออรับตาค่ะ
อืม
มันเองน้ำตาบอนี่
บัวชูรสอยู่
เออบางทีดีแล้วสุดรถเรื่องตาลเด้อไปเด้อ
น้ำตาล
มันสิบ่เหลือได้นี่
น้ำตาล
ชูรส
น้ำตาลนั่นซิมเร็ว
มัน
เอามาเอามา
น้ำตาลมันเป็นสีขาวทางนี้น้ำตาลมันแหล่วะตัน
เอา
น้ำตาลแม่
อ๋อ
อ่านใจเราแม่
โอ้คนละน้ำตาลอ๋อ
เอามาค่ะเออ
มันใช่ร่วมกันนี่นี่
บอร่วม
อ๋อ
ตาบอดอีกแล้ว
เจ็บไปแล้วก็แห้งเครื่องนอกแล้วใส่เบอร์ทุกอย่าง
บอแป้งเครื่องค่ะร้านนี้
แล้วใส่เบอร์ทุกอย่าง
ทุ่มเทค่ะ
บ่แพงเครื่องกับบ่แพงเนี่ยมันจะแพงที่รถแนะ
ขอเนี่ยซิมก่อนนะครับแป๊บนึง รสชาติของทางร้าน
เอาคือแอบแล้ว
แม่ อร่อยอ่ะจริงๆนะเปิดร้านมาแรกอร่อยมากแถมใส่นิดนึงก่อนนะ
ฉันว่าเชื่อหรอกหญิง
กินเราดิ้นเลยบอก
หญิงนุ่มๆทั้งออกหญิง
ฮะ
อะไรสุดกัน
มันถามทำไมได้แม่
อะไรสุดกันตา
โอ้ย
เออมันใช่กับเป็นน้ำลายไหลไป
อันนี้ของเจ้าแรกเนาะทะเลมาแม่
ทะเลจ้
ทะเลจ้า
ทะเลทะเล
า
รอก่อนอีเวน
เออมาถ่ายมูลจะไม่เล็งเล็งเล็งเอา
มาถึงมาเร่งเพื่อนเร่งอะไรนี่
เออ
คือมาถึงว่างคุณน่ะ
ทำไมไม่อยู่ก่อสร้างแต่ชั่วโมงที่แล้วไปเนาะ
เอาดามาเนี่ยอาจารย์แม่เนี่ยเร็วๆพูดใจ
แม่ แล้วเรื่องแน่กินประเดี๋ยวตำดังขึ้น
เสียบ
ประเดี๋ยวว่าอายุไปนี่
ยี่หลี
เจ็บไป
หนูทองขาวหรือข้างคกนี่
เสียบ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 อีหลี
ประเดี๋ยวอีหยัง
อะไรครับ
ประเดี๋ยวหนูทองขาวหรือประเดี๋ยวขีน้ำตาล
ปลาแดกตานี่แหละฉันเช็คเองกับฉันมือฉันเอง
บอก
เอาคุณใส่แก้มาให้เนี่ยเอาว่าให้ลูกค้าข้างๆ เอาว่าให้ลูกค้า บ่ต้องห่วงเลยจ้ารอดเสียแป๊บ ค่ะมาเลย
นั่นสิแต่งโตมาอยู่แบบผู้ชายมาว่าเขาสิมาสื่อว่ามีคนมาสื่อ
บอมีทางไข่สิมาอยู่ดอกมีผัวแล้วค่ะผัวอยู่ฝรั่งเศส
โอ
เมียน้แต่ว่าเพื่อนนั่นให้หนูน่ะทำมาหากินหนูก็เลยตั้งใจทำมาหากินจ้า แต่ว่าปกติแล้วนะบ่ต้องเห็นยังเพิ่นก็เลี้ยงอยู่แล้วจ้านี่เด้อจ้าเสร็จแล้วจ้าตำทะเลจ้า
อืม
น่ารับประทานยั่วมากเลยนะคะ
ฮัลโหลพี่
อะ
อ๋อเมื่อบอก
ผู้ใด
หัวโทรตาม
อ๋อ
อ๋อ
บอได้ค่ะ มันหนีไปนะคะสั่งอาจจะมันหนีไปเลยนะคะ
อ๋อกำลังสื่อตะวันหงอยู่ อ๋อบ่กินบ่เออเดี๋ยวที่บอกคนมาบ่กินก็ได้
โอ้ยฉันอุตส่าห์อยู่เฮ็ดใส่ผักฉันแถมผักอันนี้ให้น้ำนี่ เดี๋ยวซิสักก่อน
อุ้ย
ค่ะ
เรื่องห้อยเลย
โอ้ยแม่หนูลืมโอ้ยแม่แป๊บนึงนะแม่นะ
โลอย่างโลอย่าง
ร้อยอยู่นี่กับแป๊บนึงนะแม่นะแม่ลบนะแม่นะ
แม่
ล้มไหมแม่
แม่มึงนั่ง ไม่
มีแม่ค้า แม่ค้าไม่ดีเลย
กะโรยใส่จานนะทอ
โอ้ยแม่มันก็ประกอบกันหมดอ่ะ
บอ โรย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 แค่ ไอ้พวกกีกินนะจ้า
เพราะว่า แต่ละแม่เขาสั่งเขาละอ่านค่ะ
แม่ ขอซิมก่อน
ตำทะเลเหมือนกันโอ้
หรอ เอาซิมด้วย
หนูเปลี่ยนแล้วหนูเอาตำป่า
อย่าค่ะ
เรียกว่าอยู่รับสุด
อ้ายอย่านะคะแพรวพราวก็แพรวพราวค่ะเจอแพรวฉันเป็นไงบ้างคะ
เออ
อ๋อมาเลยค่ะผู้ชายกินฟรีค่ะ
อาโกกีแล้วกินก่อน
ผู้ชายกินฟรีค่ะ
ไม่ใช่ตำป้าเลยแม่
ใส่เบอร์ชื่อเนี่ยไอ้ค่ะชื่อเนี่ย
พี่หัวหนูออกจริง
ดูสิหาหน้าบ้านนี่เอาผมไม่อยาก เอาอย่างเถอะ ฉันจะมัดผมก็ไม่ไหวดีก็ผมอันนี้ฉัน
ก็บอกว่าให้แพงเครื่องแพงเครื่องเนี่ย
เอาบอ
ทำงานไทยเป็นไง
แต่มันโค้มันติดปลาร้าเหรอ
เดี๋ยวมันจะขาด
ได้ปะคะพี่
กินปุ๊บเป็นยังไงคะแม่อะรีวิวส้มตำเจ๊ไข่
แซ่บปะคะแม่
คำแรกเป็นยังไงคะ
ว่ามันสดปลาแดกอย่างเดียวเลย นัวแล้วก็เปรี้ยวมาก
แม่ แม่นัวสิดูสิ
มาดูยังไงเนาะแม่ค่ะแซ่บขนาดนี้อร่อยเยอะ
เจ๊ขึ้น
โอ้โห
ขนาดนี้เลยนะคะ
โอ้โน่เลยแม่ค่ะไปปั่นโรตี
ตอนแบบคง
แม่ค่ะปั่นโรตีมา
แม่ค้าพี่แบงค์บอกว่าแม่ค้ามาเว้ย
ซิมมันมาด้วย
แม่ค่ะปั่นโรตีมา
มันเล่นแค่
นี่
แม่
เอาเพื่อออก
แม่แซ่บแซ่บแม่
จากปาก
อร่อยไหม
อร่อยก็อร่อย
อร่อยแม่
ไม่เดี๋ยว
ร้านนี้รส
สุ่ม
ทั้งส่งทั้งเข้ม
ใส่บึง
อ๋อ มันจะดีตา
อะไรแม่
โอ้ย
แต่มันกินได้อยู่
อร่อยไหมแม่ อร่อยอยู่
อร่อยอยู่
มึงกินนั่งดู
ไม่กิน
ชิมดู มึงจะมากินด้วยกิน
สิว่ากิน
เออกินได้อยุ่น้ำตาล
แม่เดี๋ยวเคสประกันไม่ไป
อย่ามาถอดกันแค่ปันโควิดมาให้ผมเขาเข้าแล้วนี่อยู่ไป มันกับพยามันหนีตาแล้วแม่กันไป
ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเรื่องมากกับประเด็ก ประเทศจะแตกเงี้ยน มากินร้านกูกับว่าแสบว่าเข้มว่านั่นว่านี่
ร้านอื่นเนี่ยเสียเงินกินได้ร้านนี้สั่งมากิน
ไปเอานี่แม่แน่การม่วงเขาเกี่ยวแม่เด้อเออ
แต่มันกินได้อยู่ฝ่าย
กินได้อยู่อร่อยดีแม่แซ่บอยู่เป็นบ่แล้วแต่แม่มาตามอีกคนนึงอยู่เด้อ โคกเพื่อแม่เองนะ แซ่บบ่ โอ้ย ที่จริงไว้เป็นคนดีพนันดอกว่าสิมาตีพนันพอดีว่ากับหุงเข้มแล้วก็มันเปิดร้านทางว่าจนเจ๊งแค่แซ่บประเทศว่าเจ๊งหรือว่าได้ปีร้านถิ่นมาซื้อ
จะไปกินดูอยู่
เอาบ่ มาอร่อยนะแม่
เอออะไรกับอะไร
นมของหลวงค่ะ นมของหลวง แค่ปอกมาทำไมไอ้พวกนึงเนาะ
เบิ้ง
สอนสูตรหนูแน่หนูไม่ได้เปิดร้านด่วนแล้วเนาะแม่ว่าอะไร
เจ๊ปอกับเจ๊ไฟอะไรจะอร่อยกว่ากันคะ
เออ
ว่าเจ๊ไฟสิคะ สิมาปอแล้ว
รออย่าง
ปอละเมศแต่งหน้าสวย
ใส่บะเขือ
เดี๋ยวปากหมูกันเด้อพี่น้องเด้อ
มันเข้มจนแหกมันแหกเพราะว่ามันสมนะไง
บ่ด่วน แม่นบอ
เออมันเข้มหรอมันสม
กับประเดี๋ยวนี่แหละเขาเปียวมาตั้งแต่อย่างเขาจะพูดมา
เอ๊ะ แต่พอตำให้อร่อยกว่าพี่บิ๊กนะจ๊ะ
อร่อยอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
มันประแดกน้ำเหลืองสดหรือประแดกขี่
อ๋อมันอย่างเงี้ย
เหนียวดีอยู่นะอยู่เนาะ สู้รส นั่นบนี่เกลือเด้นี่ โอ๊ย
โอ๊ยอะไรก็คือเข้ม
เกลือเหรอ
เกลือไม่ต้องตาลที่มึงซื้อมาก่อน โอ๊ยแต่มันรู้สึกว่าหวานเลย
ผู้ใดเป็นผู้เสียของ
สมพรมันคือหวานเนาะ
มันบ่หวานเลย
พี่น้อง มันมาเป็นสู้รสมันเป็นเกลือ
พี่บิ๊กบอกว่าพี่บิ๊กชิมแล้วมันเป็นน้ำตาล
นั่น เอา แม่มันหวานจริงนะ
หวานเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าชิมอันนี้เขาว่าเนี่ยเป็นน้ำตาล
ไหนดูสิน้ำตาล พี่
บ่แม่อันนี้บริซิแม่อันนี้เป็นผงชูรส
ทำไมไม่ใส่อันนี้อีกนิดนึงเอาใส่ตอนนี้
โอ๊ย
แล้วสู้รสมาได้ใส่หน่อย สัมภาษณ์มันแหกคอ
เออ
เอาใส่ตอนนี้ได้ไหม
เอานี่สู้รสจิ้มนะนิดนึงแตะนะ
แม่ เอาแม่ตามใหม่เลย
เอาแตะแตะ
ไม่เอาอะ
ตามให้หนูชิมหน่อย
บ่ถือกันจะว่าแอบหลาย ก็มันเกลือแหมอุ้ยเกลือฉันบ่เบิง
ฉันก็มาอยู่คือเข้มเท่
เจ้าที่รถมาหน่อย
แบบพี่แบบ
แล้ว เร็ว
ผมชวนมาลูก
จนแหกคอก็มีน้ำตีหญิง
แอร์ไหนลูก
พี่นุซี่เตรียมของยังไง
น้ำมีค่ะ
มันเป็นเกลือมันไม่ใช่ชูรส
เออ
นี่หลีบ่แม่
เอาอีหลีกับทิมบางบอดี
แม่ค้าอะไรร้านเก่ง
โอ้
งานลูกค้าอันทีมงานนี่แหละ
ก็ว่ามัน
เบิ่งก็ไปแอนอยู่เอ้าไอ้นั่นคือว่าน้ำตาลแล้วชูรส
บอกว่าอายุเข้มเท่
เข้มนะท่านมา
แม่
เปิดมันทำมาเลยลมใหญ่มันทำมาเลย
โอ้ยเกือบบ่บึง
สู้เลย เข้มบัดนี้กูว่าอยู่แต่บอกหูเข้มแท้บัดแท้บัดเป็นยังไม่ค่ะเด้อเป็นยังผู้เตียงของจ้า
เออ ไปตลาดตะลี่ก็มาบอกเขาดีดี
เสียมันเสาชัดป่ะพี่น้อง
ครับ
ชัดแห้งเลยเนาะ
ยินอยู่
นี่มาคักเลย มาจ้ามา แนวเต็งเต็งเต็งของแท้พี่